สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าพามาดูสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ อันนี้คือรางจืดนะคะ รู้จักกันไหมเอ่ย นี่คือต้นรางจืดนะคะ ที่เขาเรียกว่าสมุนไพร ช่วยล้างสารพิษเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าชัวร์หรือสารพิษประเภทไหนเนาะ แต่เขาก็บอกว่าเป็นสมุนไพรนะคะ นี่คือใบเขา จะเป็นเครือนะคะ จะเป็นเครือเป็นเนี่ย นี่คือสมุนไพรรางจืดนะคะ เดี๋ยวคุณย่าพามาดู วันนี้อยู่กับธรรมชาติค่ะ นี่คือสมุนไพรรางจืดนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นเครือมาอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยเป็นเครือมาอย่างนี้เลย เขามีดอกด้วยนะ เดี๋ยวคุณย่าพาไปดูว่าดอกเขาอยู่ตรงไหนเนาะ เมื่อก่อนคุณย่าไม่รู้หรอกว่าเขามีดอก <laughs> เขาเขาขึ้นกับต้นไม้ เพราะว่าเขาเป็นเครือนะคะ เนี่ยโอ้เดี๋ยวคุณย่าพามาดูเด้อนะสมุนไพรรางจืดที่บางท่านอาจจะไม่รู้จักว่าคือรางจืดเนาะ เมื่อก่อนคุณย่าไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือรางจืดนะคะ คุณย่าหาดอกเขาเจอแล้ว นี่ไงดอกเขา ดอกรางจืดนะคะ ขึ้นสูงมากเลยบนหลังคาเลยนุ่น <laughs> ขึ้นไปตามต้นไม้เลยนะคะ นี่คือสมุนไพรรางจืดนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าดอกอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ คุณย่าก็เคยทานนะ มีใครจะเอาไหมเดี๋ยวคุณย่าเด็ดไปฝาก เยอะมาก เยอะมากนะคะ บางคนก็รู้จักแล้วเนาะ แต่คุณย่าก็เพิ่งจะรู้นี่แหละเนาะ เขาก็ขึ้นไปตามต้นไม้นู่นเป็นเครือขึ้นไปเลย <laughs> คลิปนี้ของคุณย่าก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าคุณย่าพามาดูสมุนไพรนี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคุณย่าขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ